ที่ พระเจ้า ปเสนทิโกศล เพิ่นได้ทำการรบกับพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นหลาน ในขณะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่แพ้ แพ้พระเจ้าอชาตศัตรูทัพแตกหนีมา หลังกลับมาก็ได้รับความทุกข์ไป ได้แวะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนมหาบพิตร ในระหว่างในการทำศึกสงคราม พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าผู้ชนะ เป็นผู้ก่อเวร ผู้แพ้ ได้รับทุกข์ ดังนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะนี่ มีโทษทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าคนห้าส่วนใหญ่บ่เข้าใจ เราจะต้องชนะ ถ้าชนะแล้วเราก็ว่าเราดี แต่ทางความเป็นจริงแล้วผู้ชนะเป็นผู้ก่อเวร สร้างเหตุ สร้างเวรแก่บุคคลอื่นขึ้นมานะ เมื่อมีเวรแล้วนี่ ผู้นั้นก็ต้องจองเวรไปด้วย เมื่อจองเวรไปมันติดตามเป็นเป็นเป็นเหตุของกรรม นะ เวรเกิดขึ้นมา ผู้แพ้เป็นทุกข์แล้วก็จองเวรอีก นะ เมื่อจองเวรแล้วนี่ตัวนั้นแหละเป็นตัวกรรม เมื่อตัวกรรมตัวนี้นี่ จะทำให้บุคคลนั้นมีศัตรูเพิ่มขึ้น นะ มีศัตรูเพิ่มขึ้น อย่างเช่นที่เขาไปทำลายหรือว่าไปฆ่าผู้ใดคนหนึ่ง เขามีพี่มีน้อง มีลูกมีหลาน พวกเรานั่นก็ผูกจองเวรกับบุคคลนั้นไว้ มันก็เลย เป็นเวรที่ไม่จบเป็นกรรมที่ไม่จบไปคิดอาฆาตกัน พอถึงเวลาโอกาสเหมาะเอาคืนทันที เห็นบ่ นะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า เวร ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นะ ดังนั้นเราแหละเฮาเนี่ยทำความเข้าใจ ในการดำเนินชีวิตของเฮานี่อย่าไปสร้างกรรมสร้างเวรขึ้นมา อย่าไปเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง การที่เฮาจะได้ชนะเขาเนี่ยมันไม่ความหมายหยังเลย สร้างโทษให้เจ้าของทั้งนั้นนะ เหตุดังนั้นแล้วนี่ ในเรื่องที่เพิ่นกล่าวในเรื่องของการถวายสลากภัต ภัตที่เนื่องด้วยการ จับสลาก เราก็เคยได้ยินได้ฟังมา เป็นเรื่องของนางยักษิณี นะกับ สตรีผู้หนึ่ง ผู้ที่จองเวรกันมานะตั้งแต่สมัยที่มันเป็นยักษิณีกับ มีกุลธิดากุลบุตร ถ้าว่าเรื่องนี้อาจจะยาวจังหน่อย อย่างมันบ่จบนะแต่ว่าจะเป็นเล่านิทานแบบโดยย่อก็แล้วกันนะ มีบุรุษผู้หนึ่งอยู่ในตระกูลหนึ่ง ซึ่งเติบโตขึ้นมา พ่อกับแม่เนี่ยก็เลย ต้องการให้บุตรนั้นมีภรรยา นะก็เลยไปหาภรรยามาให้ เมื่อแต่งงานไปแล้วเนี่ยภรรยาคนแรกไม่สามารถมีบุตรได้ ในประเทศอินเดีย สมัยนั้นไม่สามารถสืบทายาทได้นะ ก็เลยให้ให้ไปหาภรรยามาอีกนะ ภรรยาใหญ่ก็ไปหาหญิงมา ให้สามีตนเองแต่งงานอีกคนหนึ่ง นะ แล้วก็ได้ลูกนะแต่นี่จะเล่าตัดความนะจะไม่เล่ารายละเอียดนะ ทั้งสองคนนี้เมื่อได้ลูกแล้วภรรยาใหญ่ก็กลัว ก็เลยเอายาพิษนี่ ให้ภรรยาเล็กนี่ กิน นะ แล้วก็แท้งลูกไปถึงสองครั้งนะ ครั้งที่สามนี่ก็ หนี นะหนีไปไม่บอกว่าตนตั้ง ตั้งครรภ์นะ แต่ภรรยาใหญ่ก็รู้ตามไป ฆ่าเหมือนเดิมนะลูกก็ตายเหมือนเดิม จึงเกิดปมขึ้นมาเป็นเวรจองกันมาข้าพเจ้า ท่านในฆ่าลูกของข้าพเจ้าทั้งสามครั้งเนี่ย เกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตามข้าพเจ้าขอจองเวรท่านจะกินจะทำจะจะทำร้ายท่านคืนนะ เห็นไหม เกิดเป็นเกิดเป็นเวรขึ้นมาจองเวรกันแล้ว จากนั้นก็เกิดมาเป็น แม่ไก่ กับแมวเห็นไหม คนที่ถูกกินลูกนะ ถูกทำแท้งนะก็มาเกิดเป็นแม่อ่ะก็มาเกิดเป็นแมวส่วนคนนั้นก็มาเกิดเป็น เป็นแม่ไก่นะ พอไข่ออกมาแล้วก็ขโมยไก่แมวก็ไปขโมยกิน สลับกันนะสลับกัน หลังจากนั้นคนที่ถูกกลายเป็นไก่ก็ไปเกิดเป็นเป็นเสือ ส่วนแมวไปเกิดเป็นเนื้อ นะพอเวลาแม่เนื้อตกลูกนี่เสือก็ไปกินลูก จนท้ายที่สุดนี่ มาเกิดเป็นนางยักษินีนะ นะ นางเนื้อมาเกิดเป็นนางยักษินี นะส่วนเสือนั่น อ่าส่วนเสือก็เป็นมาเกิดเป็นสตรีในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะ และเวลาที่ตั้งครรภ์ก็ไปขโมยกินลูกเขาทั้งสองครั้งในยักษินีนะ ครั้งที่สามนี่ รีบเอาลูกไป ที่ไปสู่พระวัดพระเชตวันนะ เดินทางนี้นั่นแหละแต่เพิ่นเดินไปถึงวัดพระเชตวันพอดีและนางก็ได้เข้าไปในวัดพระเชตวัน ส่วนนางยักษินีเข้าไปไม่ได้เพราะมีเทพรักษาอยู่ นะ อันนี้ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ ให้นางยักษินีนั้นเข้ามาบอกให้เทวดาอนุญาตให้เข้ามา พระองค์ทรงตรัสเรื่องราวทั้งหมดมาให้ฟังมาทั้งหมดเลยนะย้อนมาอดีตทั้งหมด ถ้าเธอทั้งสองไม่พบเราตถาคตเนี่ย เธอทั้งสองก็จะจองเวรกันไปอีกอีกไม่มีวันจบสิ้นนะ นะ หลังจากนั้นนางยักษินีนี่ ก็ได้ฟังธรรมนะ ได้ฟังธรรมแล้วก็ได้เข้าใจธรรมะ เกิดความสลดสังเวชนั่นแหละในตัวเองนั่นแหละ นะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ก็เมื่อเมื่อ เวรนั้นมันดับลงไป เข้าใจกันแล้วนี่ก็เลยนางยักษินีก็มาอาศัยอยู่ในที่ นาของผู้หญิงคนนี้แหละ นะ ก็ได้ดูแลกันโดยการมีข้าวเนี่ยนะมีน้ำเป็นเครื่องบูชา หลังจากนั้นนางยักษ์ก็ เวลาใดฝนตกมากก็จะบอกนะ ว่าปีนี้ฝนจะตกมากให้ทำนา ในที่ดอนสินะ วันปีนี้น้ำน้อยให้นาทำนาที่ลุ่มนะ นาของหญิงคนนี้นี่ จึงบริบูรณ์สมบูรณ์นะ นะก็เลยได้ข้าวได้น้ำมากกว่าคนอื่นเขาก็เลยถามกัน ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะ หลังจากนั้นแล้วก็ได้บอกว่านางยักษินีได้บูชานางยักษินีเนี่ยนะ ได้ถวาย ข้าวน้ำเป็นเครื่องบูชา หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำสลากภัตจับสลากกัน เป็นเจ้าภาพแต่ละปีแต่ละปีไปนะอันนี้คือเป็นเหตุ ในเหตุเป็นเป็นปฐมเหตุ ดังนั้นแล้วนี่ อันนี้ก็เพราะว่า ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่า ผู้ที่ถ้าทำการผ่านผ่านกันผู้ที่ชนะก็ก่อเวร ผู้ที่แพ้ก็เป็นทุกข์ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ย่อมจองกรรมจองเวรก่อกรรมก่อเวรกันสืบไป นะไม่จบไม่สิ้น